ค่ะวันนี้นะคะวันที่ สิบแปด กันยาหลังจากที่เราสอบไปแล้วหนึ่งตัวนะคะนี่เป็นตอนเย็นนะคะก็หอในโซนหอในนะคะมีแจกอาหารวันนี้เป็นข้าวต้มหมูกับข้าวต้มไก่นะคะแล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบและน้ำลำไยวันนี้เรามากับคุณแก้มกี้เหมือนเดิมค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไย ค่ะ
เพราะว่าไม่มีเพื่อนแล้วนะคะมีกันแค่นี้ค่ะไม่ใช่
ชาวหอไหนก็คือแค่นี้
ชาวหอใน ชาวหอในสองคนนี้เพื่อนอยู่หอนอก ก็คือคนเยอะมาก กุศลนะคะ
ต้องเขินในการใส่ชุด
ของฟรีอะเนาะก็แบบ
เฮ้ยยังกับงานวัน หินนะ
ของฟรีต้องมาค่ะมันเยอะมากเด็กหอเนี่ยมันเยอะ แจกฟรีสามวันนะคะใครที่อยู่หอในก็มีสวัสดิการเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เป็นต้นค่ะ หยิบหนึ่งอันแล้วหยิบของคุณแก้ม นี่นะคะเป็นอาหารที่ได้รับนะคะมีน้ำลำไย มีข้าวต้มแล้วก็มีสังขยาขนมปังนะคะ มื้อนี้ก็คืออิ่มฟรีค่ะแบบ
ค่ะ
เลิศนะเออแล้วแต่ว่าคนเยอะมากนี่เป็นสวัสดิการจากหอในนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสิบนาทีนะคะแล้วก็กินเสร็จแล้วอิ่มมากๆโดยที่เรากินข้าวต้มแล้วก็ห่อสังขยากลับมาด้วยนะคะแต่ว่าตัวใบเตยอ่ะมันหมด ก็เลยได้แต่ขนมปังมา เออแล้วก็น้ำอ่ะน้ำสมุนไพรอ่ะน้ำกระเจี๊ยบก็หมดน้ำลำไยก็หมดนะคะ ใครที่กินไม่ทันวันแรกก็ต้องไปกินในอีกวันถัดไปแล้วก็จะมีอีกพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้ซึ่ง เราก็จะมาทุกวันค่ะแล้วก็จะมาให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า รู้สึกว่ามาเร็วแล้วแต่ยังไม่ทันคนอื่นนะคะพรุ่งนี้เราก็จะมาให้เร็วขึ้นค่ะ บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่สองนะคะที่เราจะมารับอาหารฟรีจาก สวัสดิการของหอใน
ใช่หอไหน
ช่วงสอบนะคะที่ทิวสน คนมาแล้วคณะสองสามทุ่มครึ่งนะคะตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้สองทุ่มห้าสาม
สองทุ่มห้าจะรีบมากนะคะมากันแล้วก็จะมารีบกินแล้วก็รีบฟิตแบกหนังสือต่อนะคะพรุ่งนี้มีสอบนะคะก็จะมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรแล้วก็อร่อยไหมนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะก็ยังไม่ถึงเวลาแต่ว่าก็มีคนมารอแล้วนะคะ
อันนี้เออใส่ซาลาเปานะคะ
อุ๊ย เวอร์มาก
แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ลูก
ฉันไม่มีอ่ะดูคนมารอแล้วนะ ก็ไม่ก็แบบเราก็ไม่ใช่แค่เราที่รีบ <laughs> ก็มีคนที่รีบเหมือนเรา
ใช่ก็เออ จริง เอามาสองกระบอกเลยอ่ะงงจังวะ
ดู ขอขอร้องฉันพกมาอย่างเดียวทุกคนฉันพกมาแค่กระบอกน้ำอันเดียวที่เขาแจก นี่นะไอ้แก้วมาสองอันอะเวอร์
แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหกะแบบว่า กินอิ่ม
อิ่มแล้วก็เข้าห้องด้วย
แล้วก็ห่อ ตอนนี้นะคะเขาก็ให้เราอ่ะ เปิดคูปองในแอปบ้านทียูนะคะ เพื่อที่จะแลกอาหาร ซึ่งเพื่อนยังไม่ได้โหลดนะคะ ก็ต้องทำการดาวน์โหลด โซน ครับ ทำการดาวน์โหลดแต่ว่าเราโหลดแล้วนะคะ ก็เปิดเอารูปนะคะ แล้วก็ไปแสดง เพื่อที่จะรับอาหาร วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็น้ำมะนาวกับน้ำเก๊กฮวยเดี๋ยวจะมาดูกันว่า วันนี้จะอร่อยเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานคืออร่อยมาก
ใช่
ก็คือใดๆก็คือคนต่อแถวเยอะมาก เยอะแบบเยอะอะนี่หางแถวแต่ว่าอันนั้นอยู่นู่น ยาวไปครับ ยาวแบบยาวจัดอะ เพื่อเพื่อของของฟรี ใครๆก็มาเนอะธรรมดาก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ต่อไปนะคะ รับซาลาเปาค่ะ อยากไส้ครีมอยู่ตรงไหนคะ
สีขาวจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูวางไอ้ตรงนี้มันเหม็นเหรอวะ
โอ้ย ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปรับน้ำนะคะ เป็นน้ำเก๊กฮวยกับน้ำมะนาว
อันนี้บะหมี่เหลืองอะลูก มีเหลืองมีขาวเส้นเล็กนะครับ อยากทานอะไรคิดไว้เลยนะครับ
อ่ะไม่ถึงมาสองอันนะ
มีน้ำซุปสองหม้อนะครับวนไปต่อหม้อหลังก็ได้นะครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น
โอเค
หาเส้นไหนไม่เจอบอกพี่นะครับ
นี่นะคะ เราก็ได้แล้วมีก๋วยเตี๋ยวไก่
น้ำซุปมีสองหม้อนะครับ ใครได้น้ำซุปแล้วจะซาลาเปาผัดกันไปแถวหนึ่งเลยครับลูกแล้วก็ขอทางให้เพื่อนที่ยังไม่ได้น้ำซุปด้วยนะครับ
แล้วก็น้ำเก๊กฮวยน้ำชามะนาวแล้วก็ ซาลาเปาหนึ่งลูกนะคะ โดยวันนี้ผู้ร่วมของทานกับเรามีคุณโตนค่ะ คุณแก้มค่ะ ก็จะมาชิมนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ my god
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยอร่อย อร่อย
อร่อยแบบเหมือนซื้อเลย แต่ว่านี่เป็นของฟรีก็คืออร่อย ก็คือถ้ามันไม่อร่อยก็คืออร่อย แต่ว่ามันอร่อยค่ะทุกคน มันอร่อย
เออ อร่อยไหมคะ
เออ หน้าตามันดีหน้าตาเนี่ยปลอมมากนะคะทุกคน แต่ว่าความจริงแล้วคือมันอร่อยจริงๆ มันไม่ใช่ว่ามันอร่อยเพราะมันเป็นของฟรี แต่มันอร่อยเพราะมันอร่อยจริงๆ อืมเป็นค่ะคือซาลาเปาไส้ครีมอร่อยมากค่ะทุกคนแบบอร่อยมากอันเนี้ยดีมาก คู่ควรแก่การกินอีก ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเวลาสี่ทุ่ม วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่ น้ำเก๊กฮวย น้ำอะไรนะ
อยากทำ
ชามะนาว แล้วก็ซาลาเปา เดี๋ยวเราจะมาถามเพื่อนๆว่าอร่อยไหมคะ แก้ม
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ
ชอบอะไรวันนี้ชอบอะไรกันคะ
ชอบ ชามะนาวค่ะ
อ่า
วันวันนี้มาเอาเก๊กฮวย แต่ว่าก็อร่อยดีค่ะ แบบเข้มข้นมากชอบ
วันนี้ชอบก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ อร่อย signature เลย
ก็สรุปว่าวันนี้อร่อยถึงว่าจะเป็นของฟรีนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะได้กินอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้ว ซาลาเปาได้หมดแล้วนะคะ เป็นระยะเวลาสี่ทุ่มแต่ว่าหมดแล้ว แนะนำทริคก็คือมาตอนสองทุ่มสี่สิบห้านะคะ มานั่งรอแล้วจะได้กิน เออ แต่ถ้ามาเช้าก็จะหมดนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ ที่เราจะไปกินมื้อดึกที่ มหาลัยแจกสวัสดิการหอใน ก็ วันนี้มีหมูกระทะนะคะ กับลูกชิ้น แต่ว่าแก้มกลับบ้านโตน อ่านหนังสือที่หอสมุดป่วย น้ำขิงไม่รู้นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแก๊งในการไปรับประทานนะคะ ก็จะเป็นคุณไมคิว คุณโน่ คุณอีฟ คุณแบม แล้วก็เพื่อนๆอีก เพราะว่าเขาให้จับกลุ่มสี่คนไปนะคะสภาพก็คือเพิ่งตื่น เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหมูกระทะที่เขาแจกเป็นยังไง เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
คนโคตรเยอะตอนนี้สองทุ่มครึ่งสองทุ่มสามสิบเก้า
ถึงคิวของเราแล้วนะคะ
รอมากี่ชั่วโมงไหน
<laughs> ต้องจุดไฟเองนะคะ เป็นคิวแรกๆเลยที่เขาต่อแถวกัน เออ เอา เอาถ่าน อันนี้คือแก๊สแอลกอฮอล์ แล้วก็เทถ่านลง คนเยอะเวอร์นะคะ เวอร์มากถึงมากที่สุด ครับ มือกูดำแล้ว
อันนี้คืออะไร วันนี้มากับพักแซ่ลอยมาได้ เท่เท่เหอะ
พี่จ๋าครับส่งสามสิบพี่จ๋านะครับใส่เข้ามาเลยครับใส่เข้ามาหนึ่งอีกหนึ่งชุดครับ
มันต้องเอามันหมูก่อนปะเออ
ใส่เข้ามาเลยครับ ทยอยใส่นาทีละสองชุดสองถึงสามชุดนะครับ
มื้อนี้อิ่มฟรีค่ะ
เหลือหนึ่งโต๊ะนะครับน้องถ้าน้องไม่นั่งใส่ชุดอื่นไม่ได้นะครับตอนนี้ใส่มาก่อนสามชุด
เหี้ยไฟมันขึ้นมา อันนี้คือตับ
นี่นะคะสำหรับสี่คนเป็นกล่องแบบนี้ มีน้ำซุป มีผัก แล้วก็มีเป๊ปซี่หนึ่งขวดนะคะ สวัสดิการของในวันนี้คือเลิศมาก แต่ว่าไม่มีมีด <laughs> ไม่มีมีดให้เลย
อ้าวถ่ายอยู่ปะเนี่ย
แล้วนะครับน้องที่เข้ามานะครับอ่า ให้ครบสี่นะครับไม่ครบสี่เราไม่สามารถปล่อยได้
นี่นะครับ เราอยู่กันในช่อง
พี่สาครับ
ซี
คาสลันยู
ซีเอชลัญญา
ซีเอสรัญญานะครับตะกี้ตะกี้เป็นมุกนะครับ
อ่า
ก็คือตอนนี้เราจะมากินหมูดิบกันนะครับ เราจะมากินโชว์ อ่าอันนี้คือได้แล้วนะครับ น้ำจิ้มจะไม่มีถ้วยนะครับ จะต้องล้วงเข้าไปแล้วก็ง่ำ
อ่า
เราเล่นเราเล่น
ไม่มีสาระนะคะ
สักครู่นะครับน้องมาเข้ามารับประทานได้เลยนะครับ
เมื่อฐานไม่ติดนะ
ที่อยู่ข้างนอกนะครับที่อยู่นะครับ
เฮ้ยติดแล้ว
เชิญเข้ามารับประทานอ่า
พลัง พลังลม
ลูกชิ้นทอดนะครับอ่ามันมีลูกชิ้นไก่แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะครับเราแยกไว้ให้แล้วนะครับ
เยี่ยมค่ะ ระวังชนนะ
น้องๆเข้ามารับประทานได้เลยนะครับอ่าเข้ามากินได้เลยถ้ามาแบบไป
มาเข้าตา
ยืนไปกินแล้วที่แถวก่อนนะครับแล้วก็น้องก็สามารถนะครับอาจารย์ขอความร่วมมืออาจารย์เข้ามาเก็บให้ด้วยนะครับ
เยี่ยม
อ่าส่วนน้องๆที่อยู่ข้างในรับประทานเลย
สุด ยอด
คุณทำได้
นะครับส่วนน้องๆที่อยู่ข้างนะครับอยู่
ว่าลูกชิ้นทอดแป๊บนึงนะ
สี่ห้าสิบเตา นะครับอ่าสี่ห้าสิบเตา
ตอนนี้ก็ยังเตาไม่ร้อนนะคะ
นะครับ อ่าน้องๆตกใจนิดนึงนะครับอ่าน้องๆมาแล้วมาทานลูกชิ้นเตาไปก่อน
อ๋อ ต่อให้คนนู้น
นะครับน้องๆที่จะรับประทาน
มันเริ่มได้แล้ว โอ้ยลำบากแล้วอันเนี้ย
นี่นะครับ นี่คือชิ้นแรกของกระทะนี้ เราจะมากินให้ดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง ดูนะครับ
ซิทคอม
เฮ้ย สุกแล้ว
สุกแล้วกินเลย
อือหือ ควันเข้าตามากเลยครับตอนนี้
เอ๊ะ
อร่อยอร่อย
ประประทับใจไหมคะสำหรับสวัสดิการนี้
ประทับใจอยู่ครับ เพราะว่ามันฟรี แต่ว่าสี่ทุ่มต้องรีบกินนะครับ จะหมดเวลาแล้ว
สีหน้าของคนยังไม่ได้กินนะคะ
นั่งจับมาครึ่งชั่วโมง
เออ
เราจะมาชิมกันนะคะหลังจากที่รอมานานมาก อีเหี้ย อือหือกลิ่นแบบว่ากลิ่นไหม้อะกลิ่นเหมือนอะไรก็ไม่รู้แต่อร่อยค่ะ
ยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะ หมดแล้ว ก็กินผักแทน อร่อยไหมแม่คิว
ใครแช่งผมเนี่ยให้สำลัก นะครับ นะครับก็
อ๋ออีฟอร่อยไหม
น้องๆรอสักครู่นะครับตอนนี้ ทีมงานข้างในกำลังเร่งติด speed เครื่องอยู่นะครับ
อร่อยจริง
นี่นะครับ ยังไม่สุกรอต่อ
เหนื่อยใจ
สุดนะครับ นะครับเราก็จะมีโต๊ะที่ได้
หมดแล้วจ้า
รางวัลนะครับอุ้ยโต๊ะที่สี่ไปแล้วอย่าบอกใครนะ
กินแล้วต้องเก็บนะคะ เพื่อนยังกินไม่เสร็จ
สี่โต๊ะแล้วนะ
เสร็จแล้ว เรากินเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือยาวมาถึงนี่ถึงนี่เลย ก็มีเพื่อนที่ต่อคิว รอบ สี่ทุ่มอยู่นะคะ เออ เยอะเวอร์ นู่นต่อแถวไว้
ตอนนี้นะครับเรา โอ้วันนี้กูทรงผมไม่ดี ไม่ต้องแท็กไอจีนะไม่ต้องไม่ต้องแท็กไอจีนะ
วันนี้นะคะก็กินเสร็จแล้วนะคะ มาถ่ายคลิป <laughs> ไอ้ไม่คิวพาเดินมา ก็วันนี้กินเสร็จแล้วนะคะ มีหมูกระทะนะคะ มีน้ำเป๊ปซี่ให้ฟรีหนึ่งขวดแล้วก็ มี มีอะไรวะมีลูกชิ้นทอดนะคะ ก็หมูกระทะอร่อยมาก ได้ปริมาณแบบว่ากระป๋องหนึ่งอ่ะ มีเนื้อ มีหมู เอ้ยไม่ใช่ มีหมู มี ปลาหมึก มีผักนะคะ ก็อร่อยมาก แบบโต๊ะหนึ่งกินได้สี่ถึงหกคน แต่ว่าเรากินสี่คนนะคะ ก็สวัสดิการหอในบอกเลยว่าดีมากๆ เลิศมากๆ แต่มีข้อเสียคือมันมีจำกัด มีแค่ห้าสิบชุดนั่นเอง ก็ ใครมาช้าก็ต้องรอคิวต่อไป ซึ่งคิวต่อไปก็มีแค่ห้าสิบชุด มาช้าก็ไม่ได้กินนะคะ ก็ต้องมาแต่แบบมาเร็วๆเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
วันนี้มากับชาวแก๊งใหม่ครับ บ๊ายบายค่ะ มืดไปหน่อย บ๊ายบาย อีไปไหน บ๊ายบายค่ะ
อีฟอีฟ
วันนี้นะคะก็นั่งรถกอล์ฟนะคะ เป็นสวัสดิการจากหอในนะคะ ช่วงถ้ามีกับข้าวไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะมีอะไรนะ มื้อดึก วันนี้มีมื้อดึกฟรีก็จะมีบริการรถกอล์ฟไปส่งฟรีที่หอนะคะ แต่ว่าเราอยู่หอ บี แต่ว่าตอนนี้จะไปหอ ซี โนคิว อีฟ
สวัสดีครับ เราเคยรู้จัก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย